แต่ไอ้ต้นเนี้ยผมทำการตัดตุ้มไว้แล้ว
ตัดตุ้มไปแล้วยังไง
ก็คือไอ้เนี่ยครับ ตัดตุ้มขนาดที่มันสามารถลงกระถางจริงได้แล้ว
สวัสดีค่ะทุกๆคน กลับมาพบกับแก้วสุพรรณกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แก้วสุพรรณ Bonsai on the Rock ก็จะสังเกตว่าบรรยากาศแปลกๆไปนะคะ เนื่องจากว่าอันนี้ไม่ใช่บ้านพี่แก้วนะคะ อันนี้คือบ้านใครเอ่ยหลายๆคนคงจะรู้นะคะ เพราะว่าไม้เนี่ยก็คือลายมือของเจ้าของบ้านนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะพี่แก้วก็ถือโอกาสพาทุกๆคนมาเยี่ยมชมสวนนะคะสวนของพี่อัพนะคะ พี่อัพสุพรรณนั่นเองนะคะ ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกในบอนไซสุพรรณคลับของเรานะคะทำไมวันนี้ต้องมาหาพี่อัพคะทำไมไม่ไปหาคนอื่น คือเรื่องของเรื่องคือเดี๋ยวพี่แก้วอ่ะมีธุระที่ชัยนาทนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปสิงห์บุรีต่อ แต่ว่ามีนัดก็คือช่วงบ่าย แต่ว่าระหว่างนี้ก็คืออย่างที่บอกนะคะ ช่วงนี้เป็นหน้าหนาว หน้าหนาวช่วงที่เราอ่ะไม่ค่อยทำไม้กัน เราจะไม่เปลี่ยนดิน เราจะไม่เขียงไม้ แล้วก็เราจะไม่กระทำการใดๆหลายๆอย่างกับไม้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่แก้วก็จะไม่มีคลิปไง เออ นึกออกไหมทีนี้ก็เลยมีผุดไอเดียขึ้นมาอย่างหนึ่งก็คือว่า เออ ถ้า ถ้าเราไม่ได้ทำไม้นะ เรา เราไม่รู้ว่าจะทำอะไรกับไม้เรา เราก็ไปทำอะไรกับไม้สมาชิกดีไหมนะคะ ก็ ก็เริ่มง่ายๆเลยละกันนะคะ พี่อัพนี่ก็ ก็ ก็คือเอาง่ายๆคือเขา เขายังเด็กกว่าเรานะ เราจะทำอะไรเขาก็ได้นะคะ แต่วันนี้ แต่วันนี้พี่อัพยังทำงานอยู่นะคะ ก็มีพี่อัพจริงๆแล้วก็คือ อ่า เป็นบุตรชายของท่านอาจารย์ประดิษฐ์นะคะ เป็นอาจารย์ประดิษฐ์พวงมาลีนั่นเองนะคะ เป็นประธานของชมรมบอนไซสุพรรณบุรีของเรานะคะ ทีเนี้ย อ่า งานของท่านก็มีหลายอย่างด้วยกันนะคะ หนึ่งก็คือจัดสวนเลยนะคะ เป็นงานจัดสวนแล้วก็ทำไม้ประดับอะไรต่างๆ อ่ะ อย่างงานที่ผ่านมานะคะ ก็ท่านนายกมานะคะ ท่านนายกประยุทธ์มานะคะ ท่านก็ไปต้อนรับแล้วก็จัดต้นไม้อย่างสวยงามเลยนะคะ อันนั้นเป็น เป็นอาชีพหลักของท่านนะคะ ส่วนอาชีพรองแล้วแต่ แต่จริงๆก็กึ่งหลักของน้องอัพนะคะ ก็คือทำบอนไซนั่นเอง อ่า แต่ตอนนี้น้องไม่อยู่ ระหว่างนี้เราก็ไปดูชมสวนของเขาค่ะ เห็นพระที่อยู่บนเขานั่นไหมคะ เป็นสัญลักษณ์ของที่นี่เลยนะคะ ของสวน เป็นเอกลักษณ์ของสวนท่านอาจารย์ประดิษฐ์เลยนะคะ เห็นไหม อ่า เนี่ยแหละ เวลาเรามา meeting ที่ไร หันไปเราก็จะเจอพระอย่างนี้นะคะ อยู่บนภูเขา เดี๋ยวถามน้องว่าพระอะไรไม่เคยจำเลยนะคะ เวลาเข้าสวนมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ สวนของบอนไซหลายๆคนก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เป็นส่วนของการโชว์ไม้หน้าบ้าน แล้วก็มีส่วนของการ meeting นะคะ เวลา meeting หรืออ่าใครที่เข้ามาคุยกับเราอ่าหรือเข้ามาเล่นกับเรา เราก็จะรับแขกเขาด้วยสวนตรงนี้ เห็นไหมคะ ไม่เสียชื่อของคนจัดสวนเห็นไหมเอ่ย โอ้ยชอบแคทเลียจังเลย ให้แคทริยา อ่า บอนสีก็มีนะคะ คือก็ยังไงก็ไม่ตกเทรนนะคะ ก็ยังไม่ตกเทรนนะคะ มีบอนสีหลายๆอย่างนะคะ อ่า เราพบว่ามีหนุมานด้วยนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจ มีนางไหมด้วย อ่า มีหนุมานด้วยนะคะ อ่า ง้าวกวนอูก็มานะคะ แคทที แคทริยาก็มีสวนสวยๆนะคะ มีฮกหลงค่ะ อ่า ซานาดูนะคะ อันนี้เป็นความสวยงามนะคะ คือเรารักทุกอย่างจริงๆ อ่า ดู ดูก็ทราบนะคะว่าที่นี่รักทุกอย่างจริงๆ บ้านสวยนะคะ อันนี้บ้านสวยมากนะจ๊ะ แล้วก็จัดวางบอนไซนะคะ บอน บอนไซเนี่ยก็จะเป็นประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสวนนี้เลย มาตามแก้วมา อย่างที่บอกเนาะ ตะโกที่นี่เป็นหนึ่งนะคะ อ่า ต้นนี้เป็นหนูแท้ เห็นไหมเอ่ย ความเป็นหนูแท้เราดูตรงไหนคะ ดูตรงผิวค่ะ เห็นดูผิวนะคะ ผิวจะเป็นตะปุ่มตะป่ำแบบนี้นะคะ แล้วเวลาเขาแตกออกมา แตกออกมาก็จะเป็นหนูแบบนี้นะคะ หลายๆคนถามพี่แก้วว่าหนู อ่า หนูเสียบกับหนูแท้ต่างกันยังไง อันนี้คือหนูแท้นะคะ ดูผิว เห็นไหมเอ่ย อ่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้เกล็ดจะเล็กๆนะคะ แล้วก็ดูการแตกตาของมา อ่ะ การแตกตาออกมาเนี่ยก็จะเป็นหนูตลอดเลยเห็นไหมคะ แต่ถ้าเป็นหนูเสียบ อ่ะ นี่เรามาดูหนูเสียบนะคะ วิธีการดูหนูเสียบน่ะ เห็นต้นนี้ไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ยว่าเป็นใบ อ่ะ ต้นนี้คือหนูใบทับทิม อ่ะ เห็นใบทับทิมไหมคะ ส่วนตอนี้เป็นตอตะโกนา พี่แก้วรู้ได้ยังไงว่าเป็นตะโกนาคะ ดู ดู ดูผิว เห็นไหมคะ แตกแล้วก็ยาว อย่างนี้เราเรียกว่าตะโกนานะคะ แตกแล้วยาว แล้วอ่ะ ตาไล่ลงมาค่ะ ไล่ลงมาแล้วมีการแตกแบบนี้เห็นไหมเอ่ย ใบนี้ไม่ใช่ใบทับทิม อันนี้คือใบตะโกธรรมดานะ อ่ะ ดูสิเห็นไหมคะ ว่ามันต่างกัน อันนี้คือใบธรรมดาเห็นไหมคะ ความถี่ เอ่อ ความถี่ของข้อเตีย ของข้อตาต่างกัน อันนี้ส่วนนี้คือหนูใบทับทิมนะคะ แยกให้ออกนะคะ อ่ะ หนึ่งก็คือให้สังเกตตาที่เกิดออกมาจากลำต้นนะคะ ถ้าเกิดว่าคนขายเก็บไปหมดแล้วเนี่ย ถ้าคนขายเก็บไปหมดแล้วให้สังเกตตรงผิว เห็นไหมคะว่าผิวเขาจะยาวๆ เห็นไหมเวลาเขาแตกอะ แตกจะเป็นริ้วยาวๆ ริ้วยาวๆ แต่ว่าถ้าเป็นตะโกหนูแท้ จะไม่เป็นริ้วยาวเนาะ จะเป็นละเอียดละเอียดแบบนี้ อ่ะ แบบต้นนี้ อย่างนะ ต้นนี้ ต้นนี้ค่ะ หนูแท้ เห็นไหมคะ ริ้วเขาจะไม่ยาว เห็นปะ มันเป็นสั้นๆแบบเนี้ย แบบเนี้ย อันนี้คือหนูแท้นะคะ หนูแท้อีกต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ อืม นี่ หนูแท้อีกต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ เห็นไหมเอ่ย อ่ะ ดูการแตกของเขา ดูการแตกของเขา แบบนี้ นั่นเอง นะจ๊ะ อ่ะ แล้วเรามาดูกัน อย่างตรงนี้ อย่างตรงนี้ อุ๊ย มีลูกด้วยอ่ะ อ่ะ มีลูกด้วยอ่ะ เขามีลูกด้วย อันนี้ อันนี้ให้มาดูว่าตัวนี้เป็นหนูแท้หรือหนูเสียบ อ่า ดูตรงไหนคะ อ่ะ ดูผิว ดูผิวก่อน เรา อันดับแรกเราไปดูผิวก่อน ผิวเป็นยังไงคะ ไม่กล้าเอามือไปจับอะค่ะ เพราะว่า ไม่ได้ทำอะไร บ๊อบบี้ มาถ่ายทำเฉยๆ ไม่ได้มาขโมย <laughs> เห็นผิวไหม อ่า เป็นเส้นยาวๆ อ่า เห็นไหมคะว่าเป็นเส้นยาวๆ แล้วเสร็จแล้วมาดูตรงนี้ ตรงนี้ ดูใบเห็นปะ ใบใหญ่ ใบใหญ่มากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็หมายความว่า นี่เป็นตัวหนูเสียบนะคะ เป็นตอตะโกนา เสียบด้วยตะโกหนูนั่นเองนะจ๊ะ อันนี้แหละก็คือมาเที่ยวบ้าน เอ่อ คนรักตะโกอะเนาะ เราก็เลยต้องมาดูตะโก อ่ะ สัญลักษณ์ว่าเรามาถึงบ้านอัพแล้ว บ๊อบบี้ เขาชื่อบ๊อบบี้ค่ะ เขาชื่อบ๊อบบี้ค่ะ อย่างที่บอกนะว่าน้องยังไม่มา เราก็ชมสวนน้องไปก่อน อันนี้คือตะโกแท้นะคะ วันนี้นี้คือตะโกนาของแท้เลย อ่ะ เห็นไหมเอ่ย อ่ะ แล้วทำไมไม่เสียบ แล้วทำไมจะมีคำถามว่าบางคำ บางต้นทำไมถึงเสียบ บางต้นทำไมถึงไม่เสียบ อันนี้เดี๋ยวถามพี่อัพดีไหม อันนี้พี่แก้วไม่ตอบเนาะ ถามพี่อัพดูแล้วกันนะ ว่าทำไมต้นนี้พี่ พี่อัพไม่เสียบครับ แล้วทำไมต้นนั้นพี่อัพเสียบครับ ต้นนี้พี่อัพก็ไม่เสียบครับ เห็นไหมครับ ใบแบบว่ายังใหญ่เริ่มเทิ่มเลยอ่ะ อุ้ยแต่ แต่พี่แก้วชอบ ชอบผิวมันมากเลยอ่ะ เห็นไหม เออ เดี๋ยวเราไปถามคำถามนี้กับพี่อัพเนาะ ตอนนี้พี่อัพยังไม่อยู่ค่ะ พี่อัพทำงาน พี่แก้วแอบมา ก็อย่างที่บอก แอบมาเที่ยวบ้านเขา แล้วก็ไม่ได้บอกเขาด้วย ใช่ไหม เท่ไหม อ่ะ อันนี้เป็นคำถามหนึ่งนะ ไปถามพี่อัพ ต้นนี้ก็ไม่เสียบ อืม ต้นนี้ก็ไม่เสียบ ดูวิธีการขึ้นกิ่งของเขานะ อ่ะ เห็นป่ะ อืม เห็นไหม บรรยากาศดีมากอ่ะ ดูดิ ติดภูเขาเลยอ่ะ อ่า แล้วก็ ต้นนี้เป็นหนูแท้ อ่า ทำไมถึงรู้ว่าหนูแท้ อ่า ไหนเดี๋ยวตอบคำถามให้พี่แก้วฟังสิคะว่าทำไมถึงเป็นหนูแท้ นี่ เห็นตรงนี้ไหมเอ่ย กระจุกกระจิก กระจุกกระจิก แบบนี้คือหนูแท้ นะจ๊ะ โห ดู ดูต้นนี้ดิ อืม เห็นไหม อ่า ฟังกันฟินๆไป ช่วงนี้เป็นช่วงของตะโกนะคะ ส่วนพี่อัพเนี่ยไม่ได้มีแค่ตะโกนะ แต่ แต่ อ่า คลิปนี้ คือด้วยความที่สวนใหญ่มากอะ ก็ ก็จะบอกว่า อ่า ช่วงนี้เป็นช่วงตะโกก่อนเด้อ ช่วงนี้เป็นช่วงตะโกก่อน ดูดิ ต้นนี้อะไรอ่ะให้ทุกคนทาย ต้นนี้ให้ทุกคนทายว่านี่คือหนู หนูอะไร อันนี้คือหนูอะไรจ๊ะ เป็นหนูแท้หรือหนูเสียบ ดูผิวก่อน อ่า เสร็จแล้วพอดูผิวแล้วดู ดูวิธีการ อ่า แล้วจับโป๊ะได้ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ไง เห็นไหม รอยอะไร อ่า นี่รอย อย่างนี้ค่ะ ลองไปดูนะคะ ลองไปสังเกตดูนะ นี่หนูเสียบ นะจ๊ะ พี่ไม่ได้เสียบแต่หนูเสียบเด้อ เห็นไหมคะว่าที่นี่มีทับทิม คือที่เนี่ยตะโกเยอะนะคะ แล้วก็ เอ่อ เนื่องจากว่าเขามีคอนแทคกับ เอ่อ ทางสายอีสานเยอะมาก ทีนี้ท่านอาจารย์ประดิษฐ์เนี่ยก็ ก็ เอ่อ ได้ตอดิบนะ เป็นตอดิบมาจาก มาจากอีสาน เยอะเลย แล้วก็ประกอบไปด้วยทั้งตอนาตอดิบ เดี๋ยวเราไปถามพี่อัพกันไหมว่าทำไมบางต้นถึงเสียบแล้วบางต้นถึงไม่เสียบ เออ รู้ปะว่าเพราะอะไร อืม มันเสียบ นี่ไม่ต้องจับนะ มันเสียบอยู่แล้ว นี่โหยตอนนี้สวยอ่ะ ดูดิ อันนี้คืออะไร น่าจะเอามาจาก น่าจะมาจากอุดรไหมเนี่ย ตายแล้ว ส่วนอันนี้ก็คือตอแท้เห็นไหมเอ่ย มันขึ้นกระจุกกระจิกเต็มเลยนะคะ ส่วนนี้เป็นส่วนของตะโก เอาละค่ะ ก็เจ้าของสวนเข้ามาแล้วนะคะ ก็สวัสดีค่ะน้องอัพ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ่าแนะนำตัวก่อน หลายๆคนยังไม่รู้จัก
อ่า สวัสดีครับ ผมชื่อเลิศภพหรือว่าอัพ ชมรมสุพรรณบอนไซคลับครับ
อ่าใช่ค่ะ นี่เป็นสมาชิกนะคะ เมื่อกี้แอบไปถ่ายข้างในมาแล้ว คือมันจะมีอยู่สองส่วนด้วยกันที่พี่รู้สึกว่าอัพมีนะคะ ก็ก็คือมีมะขาม แล้วก็มีมะสัง
อ่าครับ
เอ้ยไม่ใช่ มีมะขามกับตะโก
ตะโก ตะโกจะเยอะสักหน่อยครับ
ค่ะทีนี้เดี๋ยว part แรกก่อน พี่ขอคุยเรื่องตะโกก่อน
ครับ
ทำไมถึงชอบตะโกอะไรง่ายๆแล้วกัน
ผมว่ามันมีเสน่ห์ไม่เหมือนไม้ชนิดอื่น อย่างมันได้ผิวลำต้น เป็นสีดำ ไม้ชนิดอื่นน่ะมันไม่ค่อยมีสีแบบนี้
อ่า
ก็มันดูเก่าแก่ที่ชอบ ส่วนใหญ่มันเก่าแก่
อ่า สาเหตุที่ไม่ได้ไม่ได้ใส่แมสนะ เพราะว่าเราสองเมตรนะเนี่ยสองคน <laughs> เราห่างกันแล้วเราก็กลัวแล้วบอกไม่สวยด้วย แล้วเราก็เยื้องกันนะคะ
อ่า
อันนี้บอกก่อนว่าเราเยื้องนะ มันไม่ได้ตรงกันนะคะเอาละค่ะ ถัดจากนั้นมา เออ พี่เข้าไปดูตรงนั้น บางต้นมีเสียบ บางต้นไม่เสียบ
อ่าครับ
เพราะอะไรอ่ะ
ก็อย่าง ไอ้ ผมจะดูที่จะเสียบต้นตะโกเนี่ย สมมุติ ถ้าต้นใหญ่เนี่ย ผมจะดูขนาดใบว่า ถ้ามันใหญ่มากเนี่ย ผมก็ไม่เสียบ
อ่า
เวลาจบแล้วเนี่ยใบมันสมส่วน แต่ถ้าต้นขนาดเนี้ยมันเป็นตะโกนา
อ่า
ใช่ไหมครับ ถ้าจบมาเนี่ยเราต้องมาบีบใบ แล้วใบก็ ล บีบเล็กไม่ได้อย่างเนี้ย ก็เลยต้องเสียบหนู
อ่า
ใช่ครับ เพื่อให้มันขนาดใบกับขนาดลำต้นสมส่วนกันครับ
อ่าเดี๋ยวเราให้ความรู้กับมือใหม่ดีกว่า เพราะว่าช่องพี่เนี่ยมือใหม่ทั้งนั้นเลย มือเก่าไม่ค่อยมาดูหรอก
อา
ตะโกหนูมีกี่ชนิดอ่ะ
จริง ๆ มีเยอะมากเลยนะครับตะโกหนู ถ้าแยกย่อยจริง ๆ มันเยอะมาก แต่ที่หลัก
อ่า
ๆ เนี่ย ที่เราเล่นกันอยู่ส่วนใหญ่นะครับที่เห็นก็มีใบกลมแอปเปิล
แอปเปิล
ใบทับทิม
อ่าทับทิม
ใบมะขาม
อ่ามะขาม
ใบดำมัน
ดำมันเป็นไง
ก็คล้าย ๆ ใบกลมแอปเปิล แต่ใบมันจะใหญ่กว่า
อ๋อแต่ดำและมัน
อาประมาณนั้นครับ
อ่าฮะ
ที่เห็นกันส่วนใหญ่นะครับ ประมาณนั้นครับ
สี่แล้ว
แล้วก็ใบกลม ใบกลมที่เรียกใบกลมเนี่ยนะครับ
อ่าใบกลม
ใช่ครับ ประมาณเนี้ยครับที่เล่นกันเยอะ แต่ถ้าแยกย่อยจริง ๆ อะมันมีอีกเยอะ ใบมะปราง ใบกลมเหรียญห้า ใบแก้ว อันนี้แยกย่อยอีกเยอะครับ
อ่าอ่า
ก็เหมือนว่ามัน
อ่ะ
มันมาจากไอ้พวกกลายจากธรรมชาตินะครับ จากเม็ดอะ
อ่ะ
มันก็อา
แล้วเราก็มาตั้งชื่อของเรา
อา ใช่ครับ
ทีนี้ที่อัพชอบที่สุดเลยที่ชอบเสียบ
ผมชอบกลมแอปเปิล แล้วก็ใบทับทิม
กลมแอปเปิลเนี่ยกลม
อา นี่กลมแอปเปิล
ใช่ใช่อันนี้
ใช่ ใบจะกลมแล้วก็มัน ๆ
เพราะอะไรมันโตไวกว่าเหรอ
โตไวครับ ไอ้ตัวนี้โตไว แล้วก็พอจบแล้วเนี่ยใบมันจะสวยครับ
อ๋อ
เป็นมัน อะไรเงี้ยครับ
อ๋อใช่ใช่ใบมันกลมใบมันกลมแล้วมันก็จะแบบคล้ายๆเพมหน้า
ใช่ใบกลมมัน อา อา ครับใช่
อ่าเวลาเวลาจบแล้วมันมันกลมแล้วก็แบบมัน
ครับ แล้วก็อีกชนิดเนี่ยที่ผมต่อเยอะสุด ก็คือใบทับทิม
ทับทิมเพราะ
อา มันโตไว
บ้านพี่ก็มีแต่ทับทิม
ใช่ อา โตไว แล้วก็อย่างไม้ไซซ์กลาง ๆ เนี่ยผมว่ากำลังดี อย่างถ้า
อ๋อ
ไม้ไซซ์กลาง สองสาม คนยกเนี่ยใช้ใบมะขาม ถ้าส่วนตัวนะครับผมคิดว่ามันเล็กไป อา
อืม
ผมก็เลยเลือกใบทับทิม
ทีนี้มันมีคำถามว่าเอ่อตะโกตะโกเวลาเปลี่ยนดินมันชอบจะตาย
อา ครับ
โดยเฉพาะไอ้ตะโกหนูเนี่ยเอาจริงๆเลยนะ
อาครับ ครับ
ของของอาจารย์คิดเปลี่ยนตัดไปสองเส้นตายเลย
ครับ
<laughs> เออทีนี้อัพมีเทคนิคอะไรที่จะแนะนำมือใหม่ไหมคะว่าเอ่อเวลาเราจะเปลี่ยนดินเอ่อตะโก
อา ครับ
ตะโกเนี่ยตะโกโดยเฉพาะตะโกหนูเลย
ครับ
อันนี้ละกันเทคนิคมันคืออะไรบ้าง
ก็อย่างถ้าส่วนตัวนะครับที่ผมทำเนี่ย ตะโกหนูนะครับ อย่างแรกเนี่ยผมจะดูที่ใบก่อน
ดูที่ใบ
ถ้าใบมันแก่
อ่าฮะ
เนี่ยผมทำได้ปลอดภัยที่สุดแก่จัด
หมายความว่าถ้าไม่แก่จะไม่ทำ
ๆเนี่ย ไม่แก่ อา จะไม่ค่อยทำ
แก่นี่แก่ยังไง คือเขียวปีเลย
เขียวแบบเหลือง ๆ เหมือนจะหลุด อะไรอย่างงั้นครับ
อ๋อ
อย่างงั้นน่ะจะเป็นระยะที่เสี่ยงน้อยที่สุด
ถ้าอย่างนี้คือคือยังไม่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 
อันนี้กลาง ๆพอทำได้พอทำได้
กลางยังไม่นั่น อ๋อ พี่นึกออกแล้ว ที่มันเหลืองๆอ่ะ ที่มันเหมือนจะร่วงใช่ไหม
อา ใช่ครับ อย่างงั้น
แล้วจริงๆแล้วปล่อยให้มันร่วงได้ไหม
ปล่อยให้ร่วงได้ แต่ถ้าส่วนตัวเนี่ยผมว่ามันไม่ดี เพราะถ้ามันร่วงเองเนี่ย บางทีจะมีทิ้งกิ่งบ้าง
อ๋อพอ
อา ถ้าเราไม่ริดให้มันนะครับ
พอ พอมันเริ่มจะร่วง
ใช่ครับ
เราก็ริด
ริดอา
ริดเขาแล้วค่อยเตรียม
อา ใช่ครับ
อ่ะ
เตรียมไอ้ บีบกระถางหรือเปลี่ยนดินนะครับ แล้วก็ก่อนเปลี่ยนเนี่ย เราจะต้องรดน้ำก่อน
หดน้ำ
สัก สาม วัน สี่ วัน ให้มันหน้าดินเนี่ยแห้งหมาด
ใช่ อ่ะ อย่างต้นเนี้ย
ๆอา
จะจบแล้วล่ะ เนี่ย แปดสิบแล้ว
ครับ
สมมติว่าถ้าถ้าอัพจะเปลี่ยนก็หนึ่งให้มันหมดหนาวก่อน
ครับ หมดหนาวก่อนอันดับแรก ถ้าช่วงนี้นะครับ
แล้ว แล้วก็รอให้ใบ
อารอ ดูจังหวะใบที่มันแก่ หรือว่าใกล้ ๆ แก่เนี่ยทำได้ แต่ถ้ามันอ่อนทั้งต้นเนี่ยไม่ควรทำ
ไม่ควรทำ
ใช่ครับ
แล้วค่อยๆเซาะ
อา ถ้าอย่างไอ้ตุ้มเนี่ยผมก็จะยกขึ้นมาดูก่อน ดูคือเช็กราก
อ่าฮะ
อา ครับ เช็กจำนวนรากฝอยอะไรแถว ๆ เนี้ยครับ ก่อนที่จะตัดแต่งตุ้ม
อ่าฮะ
ครับ อย่างเทคนิคผมนะครับ ถ้าจะแต่งตุ้มเนี่ยผมจะคุ้ยดูก่อน ให้สังเกตไอ้พวกรากฝอยตามโคนเนี่ย ให้มันเยอะ ๆ เราจะเก็บไอ้พวกรากฝอยตรงโคนเนี่ยเยอะ ๆ ไว้ เพราะว่าไอ้ต้นไม้เนี่ยมันหากินจากรากฝอยส่วนใหญ่
อืม
อาหารมันจะส่ง อา
อ๋อ
แล้วก็เช็กให้ว่าช่วงเนี้ยมีรากฝอยเยอะ เราเก็บไว้ เราก็ตัดที่เป็นรากเส้นยาว ๆ อะ ตัดออกได้
อืม เราสามารถตัดมันได้ไหม
ตัดได้ครับ แต่เราต้องดูว่ารากฝอยเยอะนะครับ
อืม
อา เหมือนว่าเราเก็บรากฝอยให้ได้เยอะที่สุด ส่วนรากใหญ่ ๆ ที่เวลาเราจะบีบลงกระถางเนี่ย ที่เราต้องตัดอะ เราตัดได้ แต่เราต้องเก็บรากฝอยที่อยู่แถวโคนเนี่ยไว้
อืมอ่ะแต่พี่สังเกตว่า
ใกล้ๆ ครับผม
หน้าดินอะมีรากฝอย
อา ครับ
อย่างนี้ใช่ไหม อันนี้คือคือ
ใช่ครับ
คือเขาก็ ก็แข็งแรงแหละ
อา ครับ
อ่ะ แล้วดูใบ อันนี้ถือว่าแข็งแรงไหม อันนี้ถือว่าแก่ยัง
แข็งแรงครับ ต้นนี้ก็ทำได้ครับ ใบเริ่มแก่แล้วครับ สามารถทำได้
อืม
แต่ถ้าเป็นช่วงนี้มันติดหนาว เราก็ต้องเลี่ยงไปก่อน ให้พ้นหนาว
อันนี้ อันนี้อัพจะเปลี่ยนเขาไหม
เปลี่ยนครับ
เพราะว่านี่มันกระถางเอ่อกระถางเลี้ยง
กระถาง กระถางเลี้ยง จริง ๆ ต้นนี้มันเปลี่ยนได้ตั้งนานครับ แต่ว่ายังไม่มีเวลา <chuckles> แต่ไอ้ต้นเนี้ยผมทำการตัดตุ้มไว้แล้ว
อ๋อ ตัดตุ้มไปแล้วยังไง
ก็คือไอ้เนี่ยครับ ตัดตุ้มขนาดที่มันสามารถลงกระถางจริงได้แล้ว
ไหนอ่ะพี่ไม่เห็นข้อสังเกตเขาเลย
อ่า มันจะมีนะครับ สังเกตเนี่ย มันมีรากแค่เนี้ย แล้วมันจะมีรากฝอย อย่างเงี้ย ผมเก็บไว้ รากฝอยข้างบนมันเยอะ
อ๋อ ตัวเองตัดไว้แล้วรอบนึง
อา ตัดไว้แล้วรอบหนึ่ง
ใช้วิธีแบบว่า เอ่อ อันนี้เขาเหรอ
อา ครับ สาง ๆ ดูโคน และเอารากฝอยข้างบนเนี่ยเก็บไว้ ตัด
อ๋อ
ข้างล่าง หมายถึงว่าให้มันบางไว้แล้ว
อ่า
อย่างสมมุติ ไอ้ต้นเนี้ย ถ้ามันลึกสัก สิบห้า เซน ใช่ไหมครับ สมมุตินะครับ
อืมอืมเราเตรียมไว้
ผม อา ไอ้รอบที่แล้วเนี่ยผมตัดไปแล้ว เหลือประมาณ เจ็ดแปด เซน เหลือประมาณ เหลือครึ่งหนึ่งครับ ให้มันบางลงไว้แล้ว
อ๋อ
รอบต่อไปผมก็จะมาบีบ ไอ้ความกว้าง ความยาวอะไรเนี่ยครับ อีกทีก็สามารถลงได้แล้วครับ
คือเราค่อยๆทำ
อาไอ้
คือมันไม่เหมือนเพมหน้าใช่ไหมที่แบบจึ๊กจึ๊ก
ไม่ได้ครับ ไอ้ตะโกถ้าทำงั้นส่วนใหญ่นะครับ
อืม
จากประสบการณ์ก็จะเรียบร้อยครับ เราจะต้องทำ
อืม
ไม้ต้นหนึ่งเนี่ย ถ้าเราตะโกเนี่ย เราจะบีบกระถางเนี่ย มัน จะใช้เวลา หลายรอบครับ อย่าง สอง รอบหรือ สาม รอบ แล้วแต่ต้นไปครับ
อืม อ๋อ สมมุติว่าเรามี เรามีไม้จบอยู่ต้นหนึ่งแล้วสมมติ
ครับ ครับ
สมมติเราสร้างแล้วนะ มันจบแล้วใช่ไหม
อาครับ ใช่ครับ
อ่า เราต้องมาค่อยๆทำตุ้มมันอีก สองถึงสาม รอบ
ใช่ครับ
อ่า กว่าที่จะเอาลงกระถางจริงได้
เพราะ
นี่นี่คือกระถางเลี้ยง
อาครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ กระถางเลี้ยง อย่างถ้าเป็นพวก Premna เนี่ย เราสามารถทำได้แบบทีเดียวเลยใช่ไหมครับ คือยัดลงกระถางจริง
ใช่ใช่
แต่ตะโกเนี่ย มันจะระบบรากมันอ่อนแอ อาครับ
อ๋อ
เราจะต้องค่อย ๆ ทำทีละครึ่ง บางคนทำครึ่งนี้ ครึ่งหนึ่งก็ได้ และอีกปีหนึ่งก็อีกครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
นึกออกไหมครับ
โอ้ แสดงว่าถ้าเรามีตะโกจบต้นหนึ่ง
ทีละครึ่ง ใช่ครับ
เราต้องมาวางแผนในการเปลี่ยนดินถึงปี
อา ครับอันนี้
เป็นปีเลยกว่าจะเอาลง เพราะฉะนั้นอย่าใจร้อน
ใช่ครับ
นะคะ ไม่ใช่ว่าเราทำจบแล้ว แล้วก็อุ๊ยดีใจตัดชึบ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 เป็นขนมเค้กเลย
อา ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้
คิดว่าน่าจะมีความรู้แล้วก็ความเข้าใจกันแล้วนะคะ สำหรับมือใหม่ที่จะเปลี่ยนดินมะขะ เอ่อ ตะโก
อาครับ
แล้วก็ใครที่ เฮ้ย ทำไมมันถึงตาย อ่า ทราบสาเหตุแล้วนะคะ ส่วนมาก ส่วนมากตะโกเราจะไม่ตายนะ จะมาตายกันตอนขึ้นกระถาง
อา ใช่ครับ
ใช่ไหม ตอนเลี้ยงไม่ค่อยตายหรอก
ใช่ครับ ไม่ค่อยตาย เพราะ
ศัตรู
ระบบรากมันอ่อนแอ ตะโกเนี่ย
อ่าๆศัตรูก็ไม่มีนะ
ใช่
พูดถึง
ไม่มีครับ มีแค่แมลงกินใบตอนใบอ่อนแค่นั้นครับ
อ่า แต่ก็ไม่ได้ทำให้เขาตาย
ไม่ตาย
อ่า เพราะฉะนั้นศัตรูที่สำคัญก็คือตัวพวกเรานี่แหละค่ะ คนคนเลี้ยงนี่แหละค่ะ
<chuckles>
ที่จะทำให้เขาตาย
อา ครับ
นะคะ ก็ทราบกันไปแล้วเนาะว่า ว่า อ่า เคล็ดลับแล้วก็เทคนิค อ่า ใจเย็นนิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยๆ ค่อยๆ อ่า เขาเรียกอะไรนะ จำกัดพื้นที่ให้เขาเนาะ
บีบอา
แล้วก็ค่อยๆ ใจเย็นๆ ประมาณเราทำไม้จบนี่ก็ ก็ ก็สมมุติสามปี
อา อย่างต่ำ
แล้วเราก็จะต้องมาทำ ทำตุ้มเขาอีกประมาณหนึ่งปี
อา แต่เสริมอีกนิดหนึ่ง
นั่นแหละค่ะ
ไอ้ อย่างระหว่างเราสร้างเนี่ย เราสามารถค่อย ๆ ทำไปได้
อ่า
อา ใช่ครับ
คือ คือหมาย หมายถึงว่าเวลาเราเปลี่ยนดินหรืออะไรเราก็ค่อยกระชับกระชับแต่เราระหว่างระวังระวังตรงนี้
อา อาครับใช่ อา เราต้องเก็บรากฝอยสำคัญเลยครับตรงนี้
อ่าได้ อ่า โอเค ค่ะ สำหรับวันนี้ก็เข้าใจว่าทุกๆคนคง คงจะเข้าใจนะ ถ้าใครไม่เข้าใจโทรมาถามพี่อัพได้นะคะ
<chuckles>
ก็ อ่า Facebook มี Facebook ด้วยใช่ไหม
มีครับ
Facebook อะไร
ชื่อจะยาวหน่อย <chuckles> เป็นภาษาอังกฤษครับ
อ่า เดี๋ยวพี่ขึ้นให้ข้างล่าง
อา ได้ครับ
เป็นพวงมาลี
พวงมาลี แล้วก็เว้นวรรค แอล พี
พวงมาลี เว้นวรรค แอล พี ก็คือเลิศภพนั่นเองนะคะเดี๋ยวพี่แก้วขึ้นข้างล่างนี่ให้นะคะ
อาครับ
แล้วก็เบอร์โทร
ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด สอง สอง สาม
ค่ะ มีปัญหาเรื่องตะโกก็ถามพี่อัพได้นะคะ พี่อัพเปิดรับตลอด แล้วก็ไป add Facebook พี่อัพได้นะคะ แล้วก็ใครมีคอมเมนต์นะคะ อยากจะถามอะไรข้างล่างก็ถามมาได้นะคะ ถ้าพี่แก้วตอบได้สั้นๆแทนพี่อัพได้ พี่ พี่แก้วก็จะตอบให้นะคะ แต่ถ้าเกิดตอบแทนพี่อัพไม่ได้ พี่จะให้พี่อัพมาทำให้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามชมมาจนจบคลิปนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ ฝากกดกระดิ่ง แล้วกดติดตามให้พี่แก้วด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พี่แก้วกับพี่อัพต้องไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ
อืม
สวัสดี